อ้าวสวัสดีครับนะ ก็วันนี้เปลี่ยนน้ำปลานะ เป็นหนังดำมุกทองนี่ ทั้งนั้นเลยนะนี่ เดี๋ยวจะซูมให้ดู นะ มีแบบเนี้ยมีอีก ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างมีจำนวน เนี่ย อันนี้ก็ใช่ อันนี้เป็นเลือดดาวเสาร์ นะตัวนี้ ส่วนนู่นก็ใช่ อันนี้คอกไอ้ดำทั้งบ่อนะ มาอีกตัวหนึ่ง นู่นตัวนู้นก็ใช่นี่เห็นไหม เนี่ยเลือดดาวเสาร์เดี๋ยวตัวนี้เปิดแบ่งนะเย็นนี้ ค่ำๆหน่อยเดี๋ยวจะลงให้ นะ โคตรเยอะนะมีจำนวน มีอีกด้านใน นู่น เดี๋ยวให้ดู <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาออกไปล้างนะไปเปลี่ยนน้ำ อันนี้ไม่ค่อยลอกนะ ทั้งนั้นแหละเนี่ยมันจะดำดำ อันนี้ไปไหนวะ น่าจะเอาขึ้นอ๋อยัง เนี่ย โห นะมีจำนวนเห็นไหม มันไม่ได้มีตัวสองตัวแล้ว ก็เลิกนะก็คือมีถ่ายขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะช่วงนี้ เนี่ยรอถ่ายขึ้นอย่างเดียว นะ เนี่ยทั้งนั้นเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชุด F1 ยังเลือดนิล ก็ จะลอกช้าหน่อยเพราะว่ายังเป็น F1 เนี่ย ขอ นะ ไอ้เลือดนิลเลือดนิล อู้ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว นี่ไม่ลอกตัวใหญ่เชียว เนี่ย นะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะปลา มาตามซื้อทีหลังนี่หมด ก็ไม่ทันนะครับ เอาไป